ไม่ไม่มีครับตู้เสื้อผ้าไม่มีครับไม่มีครับ
ขอดูทุกตู้ค่ะ
ไม่มีครับคุณเบสอยู่ตัวคนเดียวครับ
คุณแพนกล้องดีๆดิ
แตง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 
คุณแพนกล้องดีๆดิคุณแพนอย่างนี้มันดูไม่รู้เรื่องเนี่ยเห็นไหมแสดงว่ามี
ไม่ผมอยู่นี่ผมอยู่เอ่อ
ผมรู้นะว่าปีที่แล้วใครไปอยู่กับคุณที่บ้านอ่ะผมรู้หมดนะคุณนิกกี้
ปีที่แล้วใครมาอยู่เหรอ
ผมรู้เยอะนะพากันไป
มันจำ
ไม่ใช่
ฟิตเนสนะอยู่บ้านนะ
มาเป็นช่วงๆเดือนละครั้ง
เบสเบสเบส
เฮ้ยแต่คนนั้นอยู่บ่อยนะ
เบส เบสเบสเบสถามพี่นิกกี้ว่าอาทิตย์หน้าจะบินไปอังกฤษไปกับใครถามเนี่ย
พี่นิกกี้ไปอังกฤษกับใครคะโกหกขอให้
ไปคนเดียวครับ ไปคนเดียวครับ
ขอให้
ใช่เชื่อไอตอนไปไปคนเดียวแล้วเจอใครที่นู่น
ถ้าพี่นิกกี้ไม่พูดความจริงกับหนูหนูก็จะไม่บอกพี่นิกกี้ว่าใครจีบหนูบ้าง
ไม่ไม่ไม่พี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 ่พูดความจริง
พูดติดอ่างแล้วติดอ่างแล้วติดอ่างแล้ว
อุ้ยกดผิด ไม่มีครับเห็นไหมครับผมตัวคนเดียวครับ
พอแล้วพอแล้ว
ตัวคนเดียวครับ
ไปคนเดียว
ใช่ไปอังกฤษแล้วไปคนเดียวครับสามวันครับดูห้องผมครับอยู่คนเดียวครับ
อ่างั้น พี่ไปถึงหนูหนูโทรอย่างนี้เลยนะ
อย่างนี้แหละครับเดี๋ยวผม FaceTime เลยครับเล่น TikTok เลยครับ
อ่าโอเคโอเค
ใช่ครับ
มันก็ให้มันก็ให้ไปหลบในห้องน้ำอ่ะเบส
เออเนี่ย
ให้ให้ให้รอล็อบบี้
นะฉลาดซะด้วยงั้นเราก็เราก็คอทั้งคืนไง
แล้วนี่นิกกี้รู้ของเบสป่ะ
รู้ ถ้าผมพูดเป็นข่าวเลย
เฮ้ย
ถ้าผมพูดตอนนี้ผมเมาอีกนิดนึงอ่ะผมพูดเป็นข่าวเลยอ่ะ
ยอด
เอา
ยอด หนูขอโทษพี่นิกกี้หนูจะไม่โทรไปแล้วพี่ไปเที่ยวให้เต็มที่เลย
ถ้า ถ้าผมพูดคำเดียวอ่ะเป็นข่าวเลยอ่ะเป็นข่าวเลย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดสงสารน้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดสงสารน้อง
อ่าไม่พูดไม่พูดไม่พูดเพราะพี่รักน้อง
โอเค
ใช่
น่ารัก
เพราะว่าถ้าก็พูดเดี๋ยววันหลังหนูไม่บอก อะไรพี่
โอเค
ไม่คือพี่บอกเบสว่า
หรือจะให้พูดเรื่องคุณเบียร์ดีกว่า
ไม่ต้องพูดไอ้นิกกี้ดีๆจะเจ็ดพันคนแล้วนะ จะเจ็ดพันคนแล้วนะ ไม่ไม่บอกเบสว่าเบสสวยๆไป อยู่ไปแบบนี้ อ่า
ใช่ดีกว่า
สวยเนี่ย
สวยๆไป
มาร์กหน้าเนี่ยเห็นปะเออ
สวยไงสวยไง
หน้าสด คนอื่นเขาไลฟ์กันแต่งหน้าสวยหนูดูดิสภาพ
เชื่อเมื่อกี้ส่งยูส่งยูนี้ไปยังไม่รู้จักเลยแล้วหนูได้อะไร
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เรื่อง วันๆคือ เข้าโซเชียลเพื่อลงงานลูกค้าแล้วก็ไปใช้ชีวิตละ
แต่ไม่ส่งผู้ชายใช่ไหม
อะไรหนูพี่เบียร์ก็รู้อยู่ว่าเออ ไปเรื่องอื่นดีกว่าอย่ามาเรื่องผู้ชายหนูเลย
แสดงว่าผมยังไม่รู้เรื่องอัปเดต
ใช่
พี่เบียร์น่าจะอัปเดตกว่าผมผมว่า
ใช่เพราะว่าล่าสุดตอนเจอพี่มันยังไม่อัปเดต
อ๋อแต่พี่เบียร์อัปเดตกว่าพี่เหรอ
อัปเดตแล้วเพราะว่า
ก็วันนั้นเพิ่งมาที่บ้านอ่ะ
อ๋อเบสไปหาพี่เบียร์ที่บ้านนะครับ
ใช่
เล่นเดินเคนไง อย่าบอกว่ามาหากูเลยมาหาลูกกูกัน
เอามาหาริวเคนเหรอ
พี่นิกกี้หนูอยากมีลูก
ใช่เดิน เดินเดินเจอพ่อเดินผ่านพ่อเลยไปหาลูกเลย
หนูอยากมีลูกเป็นเหมือนริวเคนอะ
ไปไปฝากไข่ก่อนมา
คนดูเยอะจริงรอทำข่าวกันแล้วอุ้ยแรงมากอย่าพูดนะขอร้องแหละ ถ้าเป็น
ถ้าแก้วนี้หมดอ่ะแล้วกึมกึมอ่ะพี่อาจจะพูดได้ด้วย
นิกกี้รู้โลกรู้เออ
โอ๊ย แล้วหนูก็เล่าให้พี่นิกกี้ฟังทุกเรื่องเลยนะแบบละเอียดยิบตา
เล่าทุกเรื่องพี่เบียร์เบสกับผมอะเล่าหมด
เล่าตอนไหนล่าล่าสุดเล่าตอนไหน
ถ่ายโฆษณาด้วยด้วยกันครับทุกพี่
ไม่หนู ถ่ายโฆษณาด้วยกัน ต่อให้ไม่ถ่ายก็โทรไปเล่าค่ะ
อ๋อ
เล่าหมดเบสอะ
แล้วล่าล่าสุดเล่าไปแล้วเหรอ
ยังยังยังเพราะว่าอันนั้นมันใหม่มากพี่เบียร์รู้คนเดียว
อ๋อ
แล้วพี่เบียร์เพิ่งรู้คนเดียว
ใช่
แล้วพี่ก็บอกเบสว่าสวยๆลูกสวยๆไว้
อีกแล้วคำนี้อีกแล้ว พ่อบอกให้สวยอย่างเดียวเลยเนี่ยแต่ไม่มีผู้ชายเข้าเลย
สวยๆสวยๆไว้
จริงเหรอทำไมไม่มีไม่มีผู้ชายจีบอ่ะ
มีมีผู้ชาย
ไม่รู้อะ
มีอยู่แล้วเบส
จีบ เขาชอบคนหล่อๆ
ใช่ไหมเบสมีอยู่แล้วแหละพี่ว่า
เขาบอกชอบ
คุยเรื่องอื่นดีกว่าเดี๋ยวคนดูรถไปไปเปลี่ยนเรื่อง
แล้วห้ามห้ามเปย์นะ
เอาถ้าเจ็ด ถ้าถ้าเจ็ดพันห้าผมพูดเลยอะ
<laughs> ถึงแน่กูวะ
เอามาเจ็ดพันห้าผมพูดเลยมา เจ็ดพันห้าผมพูดเลยใครจีบเบสมา
งั้นกูลงก่อนนะกูไม่อยากอยู่ในกรอบ
นิกกี้
มา
หยุด เดี๋ยวนี้ หยุด
เจ็ดพันสี่
เดี๋ยวเป็นข่าวหยุดเลย ให้คนคิดว่าหนูโสดดีแล้ว
มา มา
มาสี่แล้วอะ
ทุกคนมันไม่มีอะไรเลยพี่นิกกี้ปั่นไม่ต้องเข้ามา
มาครับ อีกห้าวิครับถ้าไม่ถึงพอครับห้าสี่สามสองหนึ่งไม่ถึงครับเจ็ดพันสี่ครับอดครับ
เย้อุ้ย
อดครับอดไม่ทันครับเจ็ดเจ็ดพันห้านะครับช้าไปครับ
รอตัวไป รอตัวไปรอตัวไปรอตัวไป
ช้าไปครับช้าไปครับ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
อ่าเจ็ดพัน อ่ะเพิ่งเจ็ดพันห้า
ช้าไปครับ
หนูรอแล้ว
ช้าไปครับ
งั้นเรามาเราเรามาพูดเรื่องนิกกี้อ่ะเรื่องนิกกี้อ่ะ
เอาเรื่องไหนอยากรู้เรื่องไหนหนูรู้หมดอะ
เรื่อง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 ผมเดี๋ยวคนดูรถพี่ยาดีกว่า
ไม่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 อาทิตย์ที่แล้วอะยังไงเล่าสิ
ฮะอาอาที่จริงแล้วคือ
มีสาวนี่
อ่า
ฮะที่ไหนนะ
ติด
อาทิตย์ที่แล้วคุณมีสาวนี่อาทิตย์ที่เจอหนูอะ
ที่ไหน
อาทิตย์นี้ก็มีสาวอาทิตย์นี้ก็มีสาว
อ่ะ มีทุกวัน
ที่ไหน
อาทิตย์หน้าก็มี
ก็คุณ
เบสพูดไปเรื่อย
อาทิตย์หน้าก็มี
เอ้าคุณบอกว่าคุณนัดสาวมา
แล้วสั่งมาที่ไหนเบส
เปิดรูปให้หนูดูด้วยค่ะ
เบสพูดไปเรื่อยหรือเปล่า เบส
โอเคโอเคไม่พูด
เบสพูดไปเรื่อยแล้วนะ
เดี๋ยวหนูไม่เล่นพี่ดีกว่าพี่เป็นเรื่องหนูเยอะ
เบสเบสอาทิตย์ อาทิตย์หน้าก็มี
เบสไม่อัปเดตอะไรล่ะโคตรจะอัพ
ไม่ไม่ไม่คุณ
อ๋อแต่เบสพูดผิดคนเหรอ
คุณคุณคุณไม่อัปเดตผมก็มีเรื่องใหม่เหมือนคุณนั่นแหละ
อ่ะใช่เหรอ
เออผมก็มีเรื่องใหม่เหมือนคุณ
เรื่องดีไม่ดี
ของคุณเรื่องเก่า
มันเก่าเหรอวะเราเพิ่งเจอกันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
เหรอ
เจอกันมาไหนวะเนี่ย
แสดงว่าคุณมีหลายคนคุณนิกกี้คุณงงอยู่ตอนเนี้ย
ไม่มี แต่พี่เบียร์ไปญี่ปุ่นคนเดียวเหงาไหมครับเนี่ย
พี่เบียร์ไม่รู้งงอยู่คนเดียว
ทำงานไม่เหงาทำงาน
แล้วทำอะไรบ้างครับ
ไม่ต้องเอาเรื่องไม่ต้องเอาเรื่องพี่ไม่มีใครอยากฟังเรื่องพี่ไม่เป็นไรไม่ต้องเอา
วันวัน
ไม่เอาไม่เอาเรื่องพี่
แล้วทำไมถึงไปคนเดียวนะครับคุณเบียร์
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเมียมาเดี๋ยวเจ๊มาแล้ว
อ๋อโอเค
เออนั่นแหละทำงาน
แต่แต่ไปแต่ไปคนเดียวก่อนถูกไหม
ไม่ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องเอาเอาเรื่องมึงก่อน อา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 ทิตย์หน้ามีใครมา
ไม่มาไปแล้วกลับไปแล้ว
อ๋อไม่อาทิตย์หน้านี่ไงยูดิงมาไงกับเพื่อน
อ่ายูดิง
แล้วก็ผมบอกพี่เบียร์แล้วว่าอาจจะรบกวนพี่เบียร์หน่อยพาน้องไป ถ่ายรายการครับ
อ่า
ให้พี่เบียร์ดูแลหน่อย
นั่นแหละ
อ๋อยูดิง
ใครออกค่าเครื่อง
แต่ว่าชวนเขามาถ่ายรายการไง เพราะว่ายูดิงมีเพื่อน เขาเลยให้พี่เบียร์ช่วยดูแลหน่อย
เกี่ยวอะไรกับพี่
เกี่ยวอะไรกับพี่
ถ้าถ้าถ้าคนดูเกินพันจะพูดอีกแบบ <laughs> ถ้าคนดูต่ำกว่าพันจะพูดอีกแบบ
เกี่ยวอะไรกับพี่
เอ้ยแต่เบสไม่ค่อยไม่ค่อยไลฟ์เนาะ
ไม่พี่เบียร์หนู introvert
จริงเหรอเบส
ใช่เหรอ
โอ้ยสุด
เบสเหมือนคนพูดเก่งวะ
ๆต่อแค่ถ่าย YouTube หนูไม่ไลฟ์
เบสเขาไลฟ์เฉพาะเฉพาะขายของเนาะใช่ไหม
ขี้เกียจคุย ถ้าไลฟ์ก็คือไลฟ์ลูกค้าถ้าไลฟ์เล่นๆไม่ไม่ทำเลยขี้เกียจคุย introvert
เข้าเข้ามาเข้ามาบ้างดิจะได้ได้คุยกันเข้ามาบ้างนะรู้เปล่า
นี่ไงเข้ามาแล้วเพราะว่าตอนนี้เหงาไม่มีคนคุยเหมือนกัน
ต้องเข้าแล้วแหละเมื่อกี้ส่งยูนี้ให้อ่ะถ้าเข้ามาอีกเดี๋ยวจะส่งให้อีกนะ
อ่ะเข้าทุกวันเลยทีนี้พี่เบียร์ได้เสียวันละหมื่นไป
ทุกวันนี้เข้าไปเข้าไปห้องไหนเขาก็บอกอยากได้ยูนี้ยูนี้กันไอ้เบสได้เบสถามว่านี่คืออะไรพี่หนูได้อะไรวะ
เบสงง
เบสงงเลย
หนูไม่เล่นเลยคนตามหนูอะ หกล้านกว่าแต่ไม่เล่นอะ บ้าบอ
เล่นบ้างเล่นบ้าง
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเล่นแต่หนูอิน
เนี่ยเบสมาคุยเล่นกันดิน้องจะได้ไม่เหงา
เราพอวางแล้วเหงาไหม
ฮะ
พอวางแล้วเหงาไหม
วันนี้ไม่เหงาเดี๋ยวพี่ไปต่อแล้ว
ไปมึงไปไหน
ไปแถวสุขุมวิทครับลูกพี่
ไปทำอะไร
ไปเออหาคุณท็อปครับเพื่อนครับ
แล้ว ยังไงต่อ
เนี่ยครับไปเงาเงาครับผู้ชายล้วน
ไม่มีผู้หญิงเลยเนาะ เชื่อเชื่อเชื่อมาก
ไม่ไม่มีผู้หญิงตอนไปไงแต่ตอนกลับมี
โหหลังๆไม่มีเลยหลังๆเบามากช่วงนี้เบสพี่ซาเลยอะ
อุ้ยหนูรู้เรื่อง
หลังๆนี่คืออาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะอาทิตย์เดียวนะหลังๆนะ
หนูรู้เรื่องพี่เยอะนะ
ตั้งแต่สงกรานต์มาเงียบมากเลยพี่อะ
โอ้โห
จริงๆตั้งแต่สงกรานต์มาถามพี่เบียร์ดิโทรไปคุยกับพี่เบียร์ตลอด
หรือ หรือหรือว่ากำลังตกลงปรงใจกับใครก็เลยเงียบๆหืม
ครับลูกพี่
อ่ะทำหูหูอื้ออีกแล้วหูอื้ออีกแล้ว
ทำเป็นพูด
ทำหูอื้ออีกแล้ว เออเบสเบสแฟนคลับเยอะนะเบสต้องเข้ามาไลฟ์บ้างนะรู้เปล่า
ใช่เบสแฟนคลับเยอะมากเบสเข้ามาคุยกันสิ
หนู
เดี๋ยวเบสคุยกับ
introvert เฮ้ยพี่เบียร์ยังไงสิใคร
ไม่มีรู้นะ มันโทรศัพท์โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
เอา
ชัวร์
หนูหนูรู้เรื่องเขาเยอะต่างประเทศต่างประเทศหนูรู้เยอะมาก
โทรศัพท์เข้า เหรอ แล้วไปเจอเมื่อไหร่อาทิตย์แล้วเหรอ
ใช่แต่เราไม่ได้เพราะเขาก็รู้เรื่องหนูไง ทำไงดีทุกคน บ้าเออ
พี่เอาข่าว พี่เอาข่าวไปขายด้วยเหรอ
เขาก็รู้เรื่องหนูเยอะหนูทำไม่ได้โอ้ยตายละ รู้
มานะมามาไลฟ์มาไลฟ์กันนะรู้เปล่า
หนูอะ หนูว่าเปิดรูปเปิดเลยถามคนนี้ใครคนนี้จิ้นเฉยๆคนนี้คือจริงอะไรจริงไม่จริงในอย่างนี้เลยหนูรู้หมด
อ่ะแต่นิกกี้มันไม่ปิดหรอกมันบอกหมดอยู่แล้ว
เขาไม่เคยเขาไม่เคยไม่บอกหนูอะ
มันบอกหมดทุกอย่างอะ ขายเจ๊มอย เบสอย่าพังต้องคู่เด้อ
เบสตกข่าวไม่ตกค่ะ รู้ค่ะรู้หมด
เบสรู้เบสรู้ เบสรู้
รู้สิ กี่คนแล้ว
ตอนนี้อยู่ อยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนเลยใช่ไหมเมืองนอกไม่ได้ไปเนาะ
ตอนแรกจะไปเกาหลี
อืมแล้ว
แต่ติดถ่ายละครค่ะไม่ได้ไปค่ะเพราะพี่นิกก็ไปไลฟ์เงียบจริง
อืม อืมอืม
เราไม่ได้คุยเก่งนะเราเป็นคนเรียบร้อย
ไปไหนมา
มาแล้วจ้าลูกพี่
โกหกขอให้ไปไหน
ไปไปไหนมา
พี่ท็อปโทรมาครับ
ใครโทรมา
พี่ท็อปพี่ท็อปโทรมา
ขอดูหน้าจอหน่อยค่ะ
ฮะคุณจะดูหน้าจอยังไงคุณเบสผมมีเครื่องเดียว
หน้าจอดู ดูเป็นไฮไลท์อยู่
โกหกขอให้
พี่เบียร์ใช่ไหมว่าผมมาเป็นแฟนเบสไม่ได้เลยนะเป็นแฟนเบสจับผมได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้เลย
ไม่ได้มึงสองคนไม่ได้ไม่ได้เลยไม่เละพัง
ผมเป็นแฟนเบสไม่ได้เลยแล้ว
เป็นไม่ได้หรอกหนูรู้ หนูรู้เรื่องพี่เยอะมาก
แล้วพอเลิกกันนะเบสมันเอาผมตายแน่
ก็มีให้เห็น
คบกันอ่ะสสมมติสมมติว่าบอกบอกว่าคบกันอ่ะอ่าเราคบกันนะเราคบกันนะบอกที่บ้านอ่ะยังไม่พ้นหมู่หน้าหมู่บ้านเลยแม่งเลิกกันแล้วชัวร์สองคนเนี้ยถ้าเป็นแฟนกันอ่ะ
แน่นอน
เลิกกันแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
แม่งเลิกกันแน่
พักพักพัก เป็นพี่น้องอะดีแล้ว บ้าเดี๋ยวนี้หนูนิสัยดีขึ้นแล้ว
ๆแต่ก่อนนิสัยไม่ดีเหรอ
แต่ก่อนก็นิสัยดีหมายถึงว่าตอนเนี้ยโตขึ้นแล้วเลิกกันก็เป็นพี่น้องกันได้
อ่า
พี่ชายหนูเต็มไปหมดตอนเนี้ย
ผู้ชายเยอะเลยเหรอ
มาก
จริงไหมเนี่ย
อืมสุด
เขาบอกว่ารายการเขาอะรถรับผู้อะเขาดูคุณเป็นแรงบันดาลใจไง
ๆเออพี่นิกกี้
อ๋อใช่ดีดีดีแล้วทำแทนพี่เลยพี่เลิกเลิกทำแล้ว
ทำไมเลิกทำ
เออทำไมเลิก
ครับลูกพี่
ทำไมเลิกทำ
เออเปลืองค่าน้ำมันครับ
ก็บอกน้องสาว
ตอนนี้ก็
พี่ก็เยอะ จริง
ตอนนี้กำลังจะมีมีความรักป่ะ
ครับพี่
ตอนนี้กำลังจะมีความรักไหมนิกกี้
ไม่มีเลยลูกพี่จิตใจแข็งแกร่งมาก
เหรอ
จิตใจแข็งแกร่งเลย
ปากแข็งด้วยป่ะ
ไม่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 